เวลาลูกค้าจะจ้างวงดนตรี ก็จะมีคำถามวงดนตรีเนี่ย ทำไม แพงแพงวงดนตรีงานแต่งเนี่ยมันเล่นได้แค่ตอนงานฉลองใช่ไหมต้องจ้างเครื่องเสียงด้วยไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ ตอนนี้อยู่กันกับน้อง PATZILLA จาก iHEARBAND ค่ะ คลิปของบีมวันนี้นะคะ Wedding 101 ของเราวันนี้เนี่ย เราจะชวนกูรูตัวจริงเรื่องของวงดนตรีมาคุยกับคุณผู้ชมกันค่ะอย่างที่เห็นในปกคลิปนะคะบีมได้พูดไปถึงว่า เวลาลูกค้าจะจ้างวงดนตรี ก็จะมีคำถามหนึ่งคำถามยอดฮิต ว่า ต้องจ้างเครื่องเสียงด้วยไหมคะ อันนี้ให้พี่แพทอธิบายให้น้องๆฟังหน่อยค่ะ
ค่ะความหมายของเครื่องเสียงเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็จะนึกว่าเอ้ยห้องจัดเลี้ยงเขาก็มีลำโพงให้ไม่ใช่หรอคะทำไมใช้เครื่องเสียงของทางเขาไม่ได้ลำโพงของห้องบอลลูนส่วนใหญ่มันจะเป็นมันแบบ ลำโพงติดผนังติดเพดานอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกเหมือนเรามีนางแบบ มูลค่าแบบหลักแสนแล้วเราเอากล้องมือถือแบบห่วยๆไปถ่ายรูป feeling ประมาณนั้นอ่ะมันไม่สามารถดึงศักยภาพนางแบบออกมาให้ไปเต็มที่เหมือนกับวงดนตรีที่ว่าถ้าเกิดเราจ้างวงราคาแพงไปแล้วอ่ะ เพิ่มตังค์อีกนิดนึงอ่ะต้องจ้างเครื่องเสียงเพิ่มเติมด้วย พูดงงมากเลยตอนนี้หูอื้อ
ไม่งงเข้าใจอยู่ก็หมายความว่าคือถ้าเกิดเราจะจ้างคนมาเล่นทั้งทีอ่ะควรจะให้คุณภาพเสียงมันต่างจากการเล่นจากแทร็ก
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าลำโพงของห้องเนี่ยมันไม่สามารถ support เสียงจากเครื่องดนตรีได้เหมือนประมาณว่าเสียงมันจะแยกกันออกอ่ะกลายเป็นทุกคนมันจะกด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 กันแต่ถ้าเกิดเราสร้างเครื่องเสียงมาเพิ่มข้างนอกเนี่ย ทุกอย่างมันจะเสียงออกมาคมชัดเต็มที่ เออเหมือนกับเวลาที่แบบทำไมวงนี้เล่นแล้วรู้สึกว่ามันสนุกจังเลยแต่อีกวงนึงเล่นแล้วไม่สนุกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องเสียงด้วย
อ๋อ
ที่ support ค่ะใช่
ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเวลาเราจองเนี่ยลูกค้าต้องดิวเองไหมเวลาแบบสมมติว่าจอง iHEARBAND แล้วเครื่องเสียงหนูจะทำยังไงดีคะ
ถ้าเกิดอย่างiHEARBAND น่ะแพ็กเกจเราทุกแพ็กเกจอะจะรวมเครื่องเสียงหมดแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปดิวเพิ่มแต่ว่าบางวงเขาก็จะมี option ให้ว่าเผื่อลูกค้าแบบเอออยากไปแบบจ้างเครื่องเสียงแยกเองหรือว่า planner มีเครื่องเสียงให้อย่างเงี้ยเขาก็จะเออประสานงานคุยกันแต่ถ้าเกิดจ้างวงเราไม่ต้องคุยไม่ต้องประสานงานอะไรเลยเราดูทุกอย่างให้หมดเลย
อ่าซึ่งแบบว่าค่าใช้จ่ายคือมันแบบจ่ายแล้วจบ
ใช่ค่ะจ่ายแล้วจบมันจะไม่มีแบบเออต้องเพิ่มลำโพงต้องเพิ่มมอนิเตอร์เพิ่มดนตรีเครื่องอะไรอีกมันจะไม่มีค่ะข้อดีคือเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็จะไม่เสียเวลาไม่ต้องปวดหัวว่าต้องมาทำความศึกษาว่าอะไรคือลำโพงอะไรคือมอนิเตอร์มันไม่ต้องเริ่มใหม่อ่ะ
อ่าแล้วทีนี้เวลาที่แบบลูกค้าเขาแบบจ้างแทนแล้วโอเคเครื่องเสียงมาด้วยกันแล้วนักร้องกับเครื่องเสียงมาด้วยกันแล้วแล้วเวลาจะไปต่อกับโรงแรมอย่างเงี้ยจะมีปัญหาไหมจะยากไหม
ไม่มีปัญหาค่ะส่วนใหญ่โรงแรมเขาก็จะมีทีมช่างเครื่องเสียงของเขาอยู่แล้วแล้วก็แค่จ้างเขาว่าเราอ่ะมีเครื่องเสียงนำเข้าไปเองดังนั้นคุณแค่มีสถานที่ให้เราก็พอเดี๋ยวที่เหลือเราจะจัดการเองขอแค่มีแค่ปลั๊กไฟอ่ะใส่ไฟ มีแค่รูเสียบปลั๊กไฟ
ขอแค่เดินไป
เดินไฟให้เราก็พอแค่นี้ค่ะ
ขอแค่มีไฟมีรู
ใช่มีรูให้เราเสียบอยู่ไหนเราก็เล่นได้อะค่ะ
โอเคก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งคำถามที่ลูกค้าเนี่ยถามพี่บ่อยๆพี่ก็ให้ตัวจริงมาพูดดีกว่ามีอีกหนึ่งคำถามค่ะแพท
ค่ะ
วงดนตรีเนี่ย ทำไม แพงแพง คือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าวงดนตรีอ่ะมีหลายเกรด แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวก่อนที่แพทจะพูดบิมพูดให้ฟังก่อนว่าเวลาเราจ้างวงดนตรีถ้าเราจะเสียเงินแล้วอ่ะเราควรจะได้คุณภาพที่มันโอเค
ใช่ค่ะถูกต้อง
มันจะต้องแบบฟังแล้วต่าง จากการเปิด track อ่ะอ่ะทีนี้ถ้าถามหน่อยว่า
จากเปิดแท็ก
iHEARBAND เนี่ยจริงๆมีหลายแพ็กเกจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพูดกันตรงๆก็คือวงดนตรีที่บิมจะแนะนำกับลูกค้ามีไม่กี่วง iHEARBAND เป็นวงแรกที่บิมนึกถึง
กราบ
เออนะเพราะว่าเล่นดีจริงๆแล้วมันแบบช่วยส่งเสริมให้บรรยากาศมันดีขึ้นจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่มาเพื่อแก้เงียบอ่ะวงนี้เขาทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเขาว่าทำไมความต่างของราคาของเขาจึงไม่ใช่ราคาทั่วไปในตลาด
ค่ะคือราคาของวงเราอ่ะมันจะมีสองส่วนคือส่วนของนักดนตรีและส่วนของเครื่องเสียง ดังนั้นมันเลยสูงกว่าวงอื่น ก็คือจะสูงกว่าแบบหลักแบบ10,000
อืม
แค่เนี้ยแล้วก็ที่เหลือ
แค่นี้หนูใช้คำว่าแค่นี้ก็10,000
แค่นี้ค่ะ
เราเป็นคนรวยจริงๆอะค่ะ
พี่บีมค่ะมิกเซอร์ที่วงใช้อ่ะแค่บอร์ดอ่ะ120,000นะ
เออจริง
เปียโนที่ใช้ตัวละ120,000นะคะ
อืม
คือทุกอย่างอ่ะมันมีมูลค่าเราเลยบอกว่า10,000 บาทมันคือแค่นี้จริงๆมันคือเราคิดแค่ค่าเสื่อมอ่ะอันนี้คือในส่วนของเครื่องเสียงเนาะเราพูดไปแล้วคราวนี้ของวงดนตรี ที่วงเราต่างจากวงอื่นแล้วราคาสูงกว่าวงอื่นนิดนึงเนี่ยมันเป็นเพราะว่า ความเป็นมืออาชีพแล้วก็ความรู้งาน
อืม
บางอย่างอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องให้ run คิวหรือ organizer มาเฝ้า เราแค่
อืม
brief กับอ่ะเหมือนแพทอะเวลาทำงานกับพี่บีมใช่ไหมก่อนเริ่มงานก็จะบีฟก่อนนะว่าโอเคเปิดตัวเวลานี้อันนี้นี้ไม่มาหาเรื่องหรือเปล่า ประธานกี่คนโอเคแล้วก็จะคุยกัน แล้วพี่บีมอ่ะไม่ต้องส่งคนมา standby ตรงนี้เลยสามารถเอา run คิวอีกคนอื่นอ่ะ
ปล่อยเลยไปทางอื่น
ไปทำอย่างอื่นได้ไปคุมเช็ดหน้าเจ้าสาวไปคุมเรื่องคิวไฟอะไรได้เลย คือแพทจะไม่ให้พิธีการอ่ะมันเงียบ
อืม
อย่างวงอื่นเวลาเขาเล่นอ่ะเขาก็จะเช่นแบบว่า1 ชั่วโมงก่อนพิธีการอีก1 ชั่วโมงหลังพิธีการพิธีการไม่เล่นให้
อืม
หรือเล่นให้แต่เล่นให้เฉพาะเปิดตัวตัดเค้กก็ดอกไม้แค่นี้แต่ว่าส่วนอื่นไม่เล่นลงไปพักหรือว่าลงไปอะไรก็ตาม
หายไปเลย
หายไปเลยแต่ว่าในกรณีที่มันมีพิธีการอ่ะคือทุกอย่างมันเป็น ทุกอย่างมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะเช่นแบบ ไฟมีปัญหา
present ดับ
present ดับอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากเลย
พิธีกรที่เป็นเพื่อนหายไป
present ดับเสียงหายเพราะถ้าเกิดมี present ใช่ไหมเสียงไม่มาเนี่ยทำไงอ่ะวงดนตรีอ่ะอยู่ standby เล่นให้ตลอดหรือเวลาจะเชิญประธานกับพ่อแม่ขึ้นมาบนเวทีปุ๊บ ขอเชิญพ่อแม่ค่ะ
แมว
ค่ะพ่อแม่ไปนู่นไปหายไปไหนไม่รู้
ไปส่งแขกอยู่จ้า
เราก็ต้องเล่นดนตรีแบบคลอช่วยแบบเหมือนกับบรรเลงเราให้ก่อนแบบเอ้ยให้บรรยากาศมัน lively นะให้ดูให้มันไม่แบบ จิ้งหรีดอะ
อ่าถูกไม่ dead air
วิ่ง เออไม่ใช่ไม่เป็นแอร์
คือยิ่งแบบถ้าเกิดพิธีกรไม่เก่งด้วยนะแล้วพอเจอแบบวงดนตรีไม่เก่งอีกนะคือพังนะ
ใช่แล้วบางทีวงดนตรีหายไป อันเนี้ยบ่อยมาก
พี่เจอบ่อยมาก
คือบางวงเขาไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องงานแต่งงานโอเคอาจจะเพราะว่าเขาเป็นมือใหม่ด้วยเออเขาก็เลยคิดว่าโอเคพอจะพิธีการแล้วเขาไม่ต้องเล่นแล้ว ก็ได้เขาก็โอเคหมดที่ดูเวลาคุยกันแล้วเขาก็จะไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำอะไรของเขาไม่รู้แหละแต่เขาหายไปอ่ะแต่พิธีการมันยังมันต้องเริ่มแล้วหรืออะไรก็ตามอ่ะเออแต่ว่าของเราจะไม่มีการปล่อยให้เวทีหายอ่ะเราจะมีคน
อืม อืม อ่า
standby ไว้ตลอดอย่างน้อย2 คนหรือ3 คน
อ่า
ใช่ ดังนั้นคือเวลาที่เราเล่นดนตรีอะ6:30ถึง4 ทุ่มอะเราอยู่ตลอดเลยนะ เราแทบไม่ลงไปไหนเลย เต็มที่คือแบบกินน้ำหรือสลับกันไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อืมจริงซึ่งอันนี้รู้หรือยังคะว่าทำไมดิฉันถึงแนะนำเขา คือเวลามีiHEARBAND อะ เราสบายใจได้เลยว่าบรรยากาศในงานมันดีขึ้นจริงๆอ่ะคำถามสุดท้ายค่ะแพทเป็นหนึ่งคำถามยอดฮิต วงดนตรีงานแต่งเนี่ยมันเล่นได้แค่ตอนงานฉลองใช่ไหม
ไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นมันไม่ใช่ว่าเอ้ยวงดนตรีต้องมีแค่งานฉลองอะอยากได้แบบว่าเป็น feeling แบบกินข้าวหรือปาร์ตี้กัน ก็ได้อะไรอย่างงี้
งานมั่นก็เล่นได้
เอองานหมั้นก็เล่นได้งานแห่ขันหมากวงเราก็เล่นนะ
เออ
จริงๆทุกวงเราแห่ขันหมากงานหมั้นงานฉลอง ทั้งหมั้นจีนหมั้นไทยอ่ะเราเล่นหมดเลยเพราะว่าดนตรีมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในงานเนาะแบบบรรยากาศในงาน
ใช่
บางที บางที ยังไงอะแขกบางท่านเขาก็ต้องการความสุนทรีเขาก็ต้องการความสนุกบางทีเขาก็เอ้ยรู้สึกว่าอยากให้มีดนตรีจังเขาจะขึ้นไปร้องด้วยอย่างนี้
อ๋อ เออแก๊งคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยชอบชอบ
ใช่แกคุณพ่อคุณแม่
ชอบดนตรีสดนะส่วนใหญ่แล้วก็iHEARBAND เล่นได้ทุกสไตล์ขอแค่ request มาว่าชอบสไตล์ไหน
ใช่ค่ะถ้า request มาเพราะเรามีทีมงานแบบเยอะมากทุกคนคือราคาสมมตินะคะทุกคนจ่ายแพ็กเกจต่ำสุดของเราคือ28,000รวมเครื่องเสียง28,000เนี่ย
อืม
คุณไม่ได้จ่ายแค่ณเวลานั้นค่ะคุณจ่ายประสบการณ์ของเราที่มี10 กว่าปีอะในวันนั้น
อ๋อพูดดีนะพูดดีโอเค
MC Beam ก็เช่นกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือความต่างของคนที่ไม่ใช่แค่ทำงานนี้เป็นอาชีพอะแต่เขามีความเป็นมืออาชีพในสายงานจริงๆเนาะก็ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะนี่เป็นคำถามยอดฮิต
ใช่
ตัวจริงเขามาตอบให้แล้วนะถ้ามีอะไรคำถามใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ค่ะเดี๋ยวจะแท็กไปที่channel ของ iHEARBAND แล้วให้เขามาตอบนะ
อาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยเคลียร์นะคะเพราะว่าแบบว่าตื่นเต้นตื่นกล้อง
เออไม่เป็นไรถามไว้ข้างล่างค่ะเดี๋ยวดิฉันมาตอบให้โอเคคลิปนี้ไปแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะทุกคนบ๊ายบา
โอเคค่ะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ย